เป็นที่ยึดเหนี่ยวนะคะ ประมาณนั้นนะคะ เนาะ อันนี้ก็ ให้กำลังใจทุกท่านที่เข้ามาเจอช่องของเรานะคะ ช่องของเราเล่าเรื่องการ ปฏิบัติธรรมนะคะ เรื่องอารมณ์ของแต่ละ อย่างที่เราไปเจอหรือว่าแม้แต่ญาติธรรมหลายท่านที่ไปเจอไปปฏิบัติธรรมแล้วเจออารมณ์ แบบไหนยังไงก็มาแชร์กันนะคะ ดิฉันก็ไม่ได้มีความรู้ความสามารถเก่งกว่าญาติธรรมนะ ก็แค่นำสิ่งที่เราประสบพบเจอ หรือว่าอารมณ์ที่เราไปเข้าไปสัมผัสมาเล่าสู่กันฟัง หรือว่าแม้แต่ญาติธรรมบางท่านที่ไปประสบพบเจอไปสัมผัสอารมณ์ใดๆก็นำมาแชร์กันนะคะ การปฏิบัติธรรมก็เอาฐานมาจากหลวงตานะคะ ก็คือการทำกรรมฐานนะคะ ทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนกินข้าวอาบน้ำก็คือการ สวดมนต์ไปนะคะ หรือบางท่านก็จับคำภาวนาสั้นๆ ทุกอิริยาบถนะคะ ก็เน้นพรหมวิหารสี่ลงไปแผ่เมตตานะคะ อนุโมทนาบุญนะคะ แล้วก็ พิจารณาในสิ่งที่เห็นในแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีนะคะ การปฏิบัติธรรมมันจะต้องจดจ่อนะคะ ต้องจดจ่อต้องตั้งมั่นต้องอดทนต้องภาคเพียร ที่จะเข้าไปเวลาเราทำแบบนี้ได้ค่ะ เราจะค่อยๆเข้าไปสัมผัสอะไร ได้หลากหลายอย่างมากขึ้นทั้งสิ่งที่มากระทบเราด้านจิตใจหรือว่าแม้แต่สิ่งที่ มนุษย์ สิ่งที่ละเอียดน่ะที่ตามนุษย์มองไม่เห็นน่ะเวลาเราปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆจะค่อยๆเริ่มสัมผัสไปเรื่อยๆนะคะ นั่นแหละเนาะ ถามว่า มันจริงไหมคะคุณนาถมันดิฉันเล่าให้ฟังเนี่ยญาติธรรมไม่ได้ปฏิบัติเนี่ยญาติธรรมก็คงจะ ไม่เชื่อหรือว่าปรามาสหรือใดๆก็ว่าไปนะคะแต่ว่าดิฉันพูดเสมอว่าไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่ดิฉันเล่าแต่สิ่งที่ท่านจะสามารถหาคำตอบด้วยตัวท่านเองก็คือท่านต้องไปลงมือปฏิบัติเองนะคะแล้วไม่ใช่ว่า1วัน2วันนะคะ ผู้พูดเนี่ยไม่ใช่ว่า1 2วัน1วัน2วัน3เดือน6เดือนผู้พูดได้สัมผัสในสิ่งที่ตามนุษย์มองไม่เห็นเรื่องพลังงานไม่ใช่ผู้พูดใช้เวลา3ปีขึ้นนะคะ3ปีขึ้นในการปฏิบัติแบบกรรมฐานยืนเดินนั่งนอนกินข้าวอาบน้ำสวดมนต์ภาวนา เพราะว่าตอนที่มาเริ่มปฏิบัติธรรมแบบเนี่ยที่ตั้งจิตตั้งสัจจะอธิษฐานในการปฏิบัติแบบกรรมฐานเนี่ย คิดว่ามันมีความทุกข์ นะคะคิดว่า เรามีความทุกข์เพราะว่าสมองเราไม่เคยหยุดนิ่งในการคิดเลยรู้สึกว่าทุกข์จากความคิด ทุกข์จากความอยากนะคะแล้วก็ไม่ค่อยได้ทำบุญผู้พูดมีความรู้สึกแบบนี้ในใจเสมอว่าผู้พูดไม่ค่อยได้ทำบุญ มาอยู่เมืองนอกยิ่งทำยากมาก คุณไม่ต้องคิดว่ามึงก็โอนเงินไปสิไม่ใช่มันไม่ใช่ยุคเนี้ยผู้พูดทำเมื่อ เกือบ10ปีที่ผ่านมาใช่ไหมคะแล้วยุคนั้นมันไม่ได้เป็นอะไรที่สแกนโอนสแกนโอนแบบทุกวันเนี่ยนะคะ